สวัสดีครับ ตอนนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท วงนี้เป็นวงน้องสาวลำดับที่ ห้า ที่ได้เปิดตัวในงาน Japan Expo Thailand เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งมีรุ่นพี่อย่าง เอ เค บี โฟร์ตี้เอท เข้าร่วมในงานด้วย โดยผลงานวงนี้ก็มีมากมายนะครับ ที่ดังๆที่เรารู้จักกันเนี่ยก็คือเพลงคุกกี้เสี่ยงทาย และวงนี้ก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ สอง มิถุนายน พศ สองห้าหกศูนย์ ส่วนสมาชิกในวงเนี่ยก็มีถึง ยี่สิบเก้า คนด้วยกันนะครับ แล้วคลิปนี้ผมจะพาไปดูสมาชิกทั้งหมดของวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท กันนะครับ อ้อ แล้วผมมีวาร์ปทุกคนไว้ใต้คลิปด้วยนะครับ
แกนวาร์ปทำงาน
ถ้าอยากติดตามผลงานของพวกเธอเนี่ยก็คลิกวาร์ปกันได้เลย คนที่หนึ่งนะครับ เฌอปราง เฌอปราง อารีย์กุล เป็นกัปตันหรือว่าหัวหน้าวงนั่นเองนะครับ เฌอปรางเกิดเมื่อวันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ส่วนสูงก็ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร หมู่เลือด บี ภูมิลำเนาอยู่กรุงเทพ สีที่ชอบคือสีขาว อาหารที่ชอบคือน้ำเต้าหู้ งานอดิเรกคือแต่งคอสเพลย์ การศึกษาจบปริญญาตรีคณะวิทยาศาสตร์ สาขาวิชาเคมีเอก วิชาโทฟิสิกส์ หลักสูตรนานาชาติ มหาลัยมหิดล ส่วนมัธยมต้นและมัธยมปลาย เรียนที่โรงเรียนรุ่งอรุณ คนที่สอง น้ำหอม คริสตินลาเซล ฉายานะครับ เจ้าแม่มุกเสียว เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด มิถุนายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า หมู่เลือด เอ บี ภูมิลำเนา อยู่ที่จังหวัดศรีสะเกษ สีที่ชอบคือสีขาว ขนมที่ชอบช็อกโกแลต งานอดิเรกคือชอบเล่นกีตาร์ ภาษาที่สื่อสารได้เนี่ยก็มีถึงสามภาษาเลยนะครับ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และภาษาเดนมาร์ก การศึกษาเนี่ยม.ต้นจบมาจากโรงเรียนมาลีอุปถัมภ์ และยังได้ชนะเลิศเหรียญทองจากกิจกรรมประกวดมารยาทไทย มหนึ่งถึงมสามอีกด้วย คนที่สาม ซินซินไอลา ทวัฒน์ผ่องศรี เกิดเมื่อวันอังคารที่ เจ็ด พฤศจิกายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ส่วนสูงของเธอนะครับก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด หมู่เลือด เอ บี ภูมิลำเนาอยู่ที่กรุงเทพมหานคร สีที่ชอบคือสีชมพูนะครับ อาหารที่ชอบก็จะเป็นแฮมเบอร์เกอร์ พวกฟาสต์ฟู้ดอะไรทำนองนี้ครับ งานอดิเรกก็คือชอบฟังเพลงครับ ภาษาที่ใช้สื่อสารได้ก็คือภาษาไทย ภาษาอังกฤษ แล้วกำลังเรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่ด้วย
ที่ผ่านมา หนู ไม่ได้
คนที่สี่นะครับ ตาหวาน อิสราภา ธวัชภักดี คนนี้เกิดวันพุธที่ สิบแปด ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบหก หมู่เลือดโอ ภูมิลำเนาอยู่ที่นครปฐม สีที่ชอบคือสีเหลือง อาหารที่ชอบคืออาหารที่คุณแม่ทำ ไม่ว่าคุณแม่จะทำอะไรเธอก็ชอบหมด งานอดิเรก อ่านหนังสือ ร้องเพลง เต้น และว่ายน้ำ ภาษาที่สื่อสารได้ก็มีถึงสามภาษาเลยนะครับ ได้แต่ไทย อังกฤษ และภาษาเกาหลี การศึกษาก็จบปริญญาตรีคณะอักษรศาสตร์ เอกภาษาเกาหลี มหาลัยศิลปากร แล้วได้เป็นดาวคณะรุ่นที่ สี่สิบแปด ช่วงม.ต้น ม.ปลายเนี่ยจบที่โรงเรียนยอแซฟอุปถัมภ์จังหวัดนครปฐม
เอาคาปูชิโน่ร้อน แก้วใหญ่ คาปูชิโน่ร้อน
คนที่ห้านะครับกระเต็น เจนิสโอประเสริฐ คนนี้เกิดเมื่อวันอังคารที่ สี่ กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เซนติเมตร หมู่เลือดโอ ภูมิลำเนากรุงเทพมหานคร สีที่ชอบ เธอไม่ระบุนะครับว่าชอบสีอะไร ขนมที่ชอบ ชอบช็อกโกแลต งานอดิเรกคือเล่นกีฬา ภาษาที่สื่อสารได้ ก็คือภาษาไทย ภาษาอังกฤษ และตอนนี้เธอกำลังเรียนภาษาญี่ปุ่นอยู่ การศึกษามัธยมต้นอยู่ที่โรงเรียนสามเสนวิทยาลัย ห้องเรียนพิเศษวิทย์คณิต ผลงานนะครับผมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า Cover Dance เป็นจือวีวงทวิต แล้วตอนป หก ได้รับรางวัลการแข่งขันภาษาไทยเพชรยอดมงกุฎครั้งที่ แปด แล้วอื่นๆอีกมากมายนะครับ ช่วงอนุบาลถึงประถมเนี่ยก็เรียนอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลแสงโสมและโรงเรียนแสงโสมนั่นเองคนที่หก แจน เจนสุภา เครือแตง เกิดเมื่อวันศุกร์ที่ แปด เมษายน พศสองห้าสามเจ็ด ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตร หมู่เลือดโอ ภูมิลำเนาอยู่ที่สิงห์บุรี สีที่ชอบคือสีฟ้า อาหารที่ชอบคืออาหารเผ็ดๆ งานอดิเรกก็คือดูภาพยนตร์ ภาษาที่สื่อสารได้ก็คือภาษาไทยและภาษาอังกฤษ การศึกษานะครับ จบปริญญาตรีคณะศิลปศาสตร์ สาขาวิชาการออกแบบนิเทศศิลป์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ปัจจุบันก็เรียนจบแล้วนะครับส่วนด้านผลงานนะครับ ก็เคยแสดงใน เอ็ม วี คนบนฟ้าของซัมวัน และเคยเป็นนางเอกโฆษณาน้ำแร่ และอื่นๆอีกมากมายนะครับคนที่เจ็ด ปูเป้ จิรดาภา อินทจันทร์ เกิดวันพฤหัสบดีที่ สิบแปด มกราคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร กรุ๊ปเลือด บี ภูมิลำเนาเชียงราย สีที่ชอบคือสีชมพู อาหารที่ชอบไก่ทอด งานอดิเรกคือดูอนิเมะ ภาษาที่สามารถสื่อสารได้นะครับ ก็จะเป็นภาษาไทย ภาษากลางสำเนียงเชียงใหม่ สำเนียงเชียงราย และภาษาอังกฤษ กำลังเรียนปริญญาตรี มหาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ปีหนึ่ง ผลงานตอนม หก เคยแสดงละครเรื่องสงครามครูเสด
จะบอกว่าที่มันพังมันไม่ใช่เพราะหนูนะคะ กรุณาแพลนกล้องไปที่ฝั่งนี้ด้วยค่ะ
คนที่แปดนะครับ เนย กานธีร วัชรทัศกุล เกิดเมื่อวันอังคารที่ เก้า เมษายน พศสองห้าสี่ศูนย์ ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซนติเมตร หมู่เลือด เอ บี ภูมิลำเนาสมุทรปราการ สีที่ชอบสีฟ้า ขนมที่ชอบคือช็อกโกแลต งานอดิเรกดูอนิเมะ ภาษาที่สื่อสารได้ ก็จะเป็นภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษ การศึกษาจบปริญญาตรีคณะวิทยาศาสตร์ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าคุณทหารลาดกระบัง โอ้ไม่ธรรมดานะครับคนนี้ม.ต้นและม.ปลายจบที่โรงเรียนมัธยมด่านสำโรง
คือพ่อกับแม่ชอบชอบ หนูตั้งใจจะทำสัญญาเพราะว่าหนูตั้งใจเรียนเขาก็เป็น
คนที่เก้า เคส กรพัฒน์ นิปภา ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ เกิดเมื่อวันเสาร์ที่ เก้า มิถุนายน พศสองห้าสี่สี่ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตร หมู่เลือด บี ภูมิลำเนา เกิดที่จังหวัดพะเยา สีที่ชอบคือสีม่วง ขนมที่ชอบคือช็อกโกแลต งานอดิเรกคือดูภาพยนตร์ คนที่สิบนะครับ เจน กุลจิราพัฒน์ อินทศิลป์ เกิดวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม มีนาคม พศสองห้าสี่สาม ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เซนติเมตร หมู่เลือด บี ภูมิลำเนาจังหวัดนนทบุรี สีที่ชอบคือสีชมพู ขนมที่ชอบคือขนมไทย งานอดิเรกของเธอก็คือดูอนิเมะเช่นกันนะครับ การศึกษาจบมัธยมปลายที่โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย นนทบุรี และได้ลงทะเบียนเรียนก่อนชิดดีกรี มหาลัยรามคำแหง
ด้วย
คนที่สิบเอ็ด นิ้งมนัทยาเกาะจูน เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ สาม กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตร หมู่เลือด บี ภูมิลำเนาสมุทรปราการ สีที่ชอบคือสีฟ้า งานอดิเรกคือวาดภาพ ความสามารถพิเศษของเธอคือ รำไทย สิ่งที่ชอบคือปลาหมึก ไม่แน่ใจนะครับว่าชอบแบบอาหารหรือว่าชอบแบบเป็นสัตว์ น่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้ ภาษาที่สื่อสารกันได้ก็คือภาษาไทย ภาษาอังกฤษ การศึกษานะครับจบมัธยม โรงเรียนกรพิทักษ์ศึกษา ประสบการณ์ด้านผลงานเนี่ยก็คือเคยเข้าประกวด Miss Teen Thailand สองพันสิบหก เข้ารอบ ห้าสิบ คนสุดท้าย Miss Teen Thailand สองพันสิบห้า และอีกมากมายนะครับ
ก็มิ้นติดตามมาโดยตลอดนะคะก็ของงาน เอ็ก เค บี ด้วยละค่ะแต่ว่าพอเห็นว่า เอ็ก เค บี ได้เปิดเวทีที่ประเทศไทย
คนที่สิบสอง เมษา จีนะวิจารณะ เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ แปด เมษายน พศสองห้าสี่สอง ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตร หมู่เลือด เอ ภูมิลำเนากรุงเทพมหานคร สีที่ชอบคือสีชมพู อาหารที่ชอบคืออาหารญี่ปุ่น งานอดิเรกก็คือเต้น คนที่สิบสาม น้ำหนึ่ง มิลิดอกเทียน ฉายาก็คือทีมสันทนาการฮิปโป ฉายานี้ได้มาได้ไงผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศสองห้าสามเก้า ส่วนสูงคือ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร หมู่เลือด บี ภูมิลำเนาสิงห์บุรี สีที่ชอบคือสีชมพู อาหารที่ชอบคือข้าวมันไก่ งานอดิเรกคือเต้น การศึกษานะครับ จบป.ตรีมาจากคณะวิทยาศาสตร์ มหาลัยธรรมศาสตร์ คนที่สิบสาม น้ำหนึ่ง มิลิดอกเทียน ฉายาก็คือทีมสันทนาการฮิปโป ฉายานี้ได้มาได้ไงผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายน พศสองห้าสามเก้า ส่วนสูงคือ หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร หมู่เลือด บี ภูมิลำเนาสิงห์บุรี สีที่ชอบคือสีชมพู อาหารที่ชอบคือข้าวมันไก่ งานอดิเรกคือเต้น การศึกษานะครับ จบป.ตรีมาจากคณะวิทยาศาสตร์ มหาลัยธรรมศาสตร์
ลากกันไปลากกันมา
คนที่สิบสี่ มีโกะ มิโอริ โอคุโบะ ฉายามิโกะห้าทุ่ม คนนี้ไม่ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นคนประเทศไหนครับ ญี่ปุ่นแน่นอนครับ เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน พศสองห้าสี่หนึ่ง ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เชื้อชาติญี่ปุ่น หมู่เลือดโอ ภูมิลำเนากรุงเทพมหานคร สีที่ชอบคือสีดำ อาหารที่ชอบเนื้อ งานอดิเรกคือดูภาพยนตร์ ภาษาที่สื่อสารได้ก็คือภาษาญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษ และกำลังเรียนภาษาไทยด้วย คนที่สิบห้า จ๋า วรัตน์พฤทธานนท์ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับ เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบ มกราคม พศสองห้าสี่หก ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร หมู่เลือดบี ภูมิลำเนากรุงเทพมหานคร สีที่ชอบคือสีฟ้า อาหารที่ชอบคือต้มยำกุ้ง งานอดิเรกก็คือเป่าฟุต ภาษาที่สื่อสารได้คือภาษาไทยและภาษาอังกฤษ การศึกษานะครับ จบมัธยมต้นมาจากโรงเรียนสามเสนวิทยาลัย แล้วตอนประถมเนี่ยจบมาจากโรงเรียนแย้มสะอาด สพป กรุงเทพมหานคร ด้านผลงานเคยรับบทปันธมาธรรมคุณ ในละครเรื่องขมิ้นกับปูนออกอากาศทางช่องเจ็ดสี พิธีกรสารคดีเฉลิมพระเกียรติในหลวงรัชกาลที่เก้า สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และอื่นๆอีกมากมายครับ
ทำบุญอะไรเงี้ยแล้ว ทีหนูก็ง่วงนอน <laughs> ก็แบบเดินออก
คนที่สิบหก แก้ว ณัฐรุจา ชุติวรรณโสภณ เกิดวันพฤหัสบดีที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พศสองห้าสามเจ็ด ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบหก เซนติเมตร หมู่เลือดบี ภูมิลำเนาชลบุรี ภูมิลำเนาชลบุรี สีที่ชอบคือสีฟ้าน้ำทะเล เครื่องดื่มที่ชอบคือน้ำมะพร้าว งานอดิเรกฝึกซ้อมดนตรี ภาษาที่สามารถสื่อสารได้ก็คือภาษาไทย ภาษาอังกฤษ การศึกษานะครับ คนนี้เนี่ยจบมาจากคณะศิลปศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เอกเปียโน ไม่ธรรมดานะครับเนี่ย จุฬาด้วย มัธยมปลายจบที่วิทยาลัยดุริยางค์ศิลป์ มหาลัยมหิดล เอกเปียโน ประกาศนียบัตรวิชาชีพดนตรี ประสบการณ์นะครับ ทางด้านผลงานเนี่ยก็เคยออกกิจกรรมจิตอาสา รักภาษา คนที่ สิบเจ็ด แคนนายิกาศรีเนียน ฉายาเอกของเธอก็คือทีมสนทนาการแมงวันแมงหวี่ งงเหมือนกันนะครับ เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ สิบ พฤศจิกายน พศสองห้าสี่ศูนย์ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร หมู่เลือด บี ภูมิลำเนากรุงเทพมหานคร สีที่ชอบคือสีแดง สีเขียว สีดำ อาหารที่ชอบคือปลาแซลมอน งานอดิเรกดูภาพยนตร์ ภาษาที่สามารถสื่อสารได้ก็คือภาษาไทย ภาษาอังกฤษ การศึกษานะครับ จบปริญญาตรี คณะวิทยาศาสตร์ วิทยาลัยนานาชาติ มหาวิทยาลัยมหิดล จบมหิดลกันเยอะนะครับวงนี้ คนที่ สิบแปด มาย ปณิสาศรีละเริง เกิดวันพฤหัสบดีที่ หก กันยายน พศสองห้าสี่สี่ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า หมู่เลือด บี ภูมิลำเนานครราชสีมา สีที่ชอบคือสีแดง ขนมที่ชอบคือช็อกโกแลต งานอดิเรกฟังเพลง การศึกษานะครับ จบม.ต้นมาจากโรงเรียนสุนารีวิทยา ตอนประถมเนี่ยจบมาจากโรงเรียนเมืองนครราชสีมา คนที่ สิบเก้า อ พัชนันท์ เจียนจิรโชติ ฉายาก็คือ อ แม่ทุกสถาบัน เกิดเมื่อวันจันทร์ที่ สาม กุมภาพันธ์ พศสองพันห้าร้อยสี่สิบ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสี่ เซนติเมตร หมู่เลือด บี ภูมิลำเนากรุงเทพมหานคร นับถือศาสนาคริสต์ สีที่ชอบคือสีฟ้า ขนมที่ชอบคือช็อกโกแลต งานอดิเรกของเธอคือนอนหลับ ภาษาที่สื่อสารได้ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ กำลังเรียนปริญญาตรี สถาบันออกแบบนานาชาติชนาพัฒน์ ผลงานของเธอก็คือเอกภพวรรณเสมทุกหนทาง คนที่ ยี่สิบ น้ำใส พิญญาภา นาถา เกิดวันอังคารที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ส่วนสูงก็คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร หมู่เลือด บี ภูมิลำเนากรุงเทพมหานคร สีที่ชอบคือสีฟ้า อาหารที่ชอบคือซาซิมิ งานอดิเรกอ่านหนังสือ ประสบการณ์ในด้านผลงานเนี่ยก็เคยประกวดมิสทีนไทยแลนด์ สองพันสิบหก รายการแบบฝึกหัดประเทศไทยวัยรุ่น แล้วก็คลิป cover ต่างๆนะครับ คนที่ ยี่สิบเอ็ด โมบาย พดุงวัฒนโชค เกิดวันอังคารที่ เก้า กรกฎาคม พศสองห้าสี่ห้า ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า หมู่เลือดโอ ภูมิลำเนากรุงเทพมหานคร สีที่ชอบคือสีชมพู ผลไม้ที่ชอบคือสตรอเบอรี่ งานอดิเรกคือแต่งคอสเพลย์ ผลงานของเธอก็คือ Isuzu Thailand Talent สองพันสิบหก คนที่ ยี่สิบสอง มิวสิค แพรวา สุธรรมพงษ์ เกิดเมื่อวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ พศสองห้าสี่สี่ ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบแปด เซนติเมตร หมู่เลือด บี ภูมิลำเนากรุงเทพมหานคร สีที่ชอบคือสีพาสเทล ขนมที่ชอบคือขนมอบกรอบรูปแท่ง งานอดิเรก ร้องเพลง แล้วก็คอสเพลย์ด้วย คนที่ ยี่สิบสาม ปัน ปัญสิกรณ์ ติยกร เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ เก้า พฤศจิกายน พศสองห้าสี่สาม ส่วนสูงก็คือ หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตร หมู่เลือด เอ ภูมิลำเนากรุงเทพมหานคร สีที่ชอบคือสีฟ้า อาหารที่ชอบเจลลี่ งานอดิเรกก็คือถ่ายรูป เต้น ภาษาที่สื่อสารได้ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ในเรื่องผลงานนะครับ เคยรับบทดาว ม สี่ แก๊งดาวหกแฉก ในภาพยนตร์เรื่องเมไหนไฟแรงเฟอร์ แล้วก็คลิป cover อื่นๆ อีกมากมาย คนที่ ยี่สิบสี่ เปียนลิลดา อินไทยสง เปียวจี้กุหลาบไฟ เปียนนาวเบิร์นเบบี้เบิร์น แปลว่าอะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เกิดเมื่อวันพุธที่ สี่ มิถุนายน พศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตร หมู่เลือดบี ภูมิลำเนาสระบุรี สีที่ชอบคือสีขาว ขนมที่ชอบคือมาร์ชเมลโล่ งานอดิเรก เต้น แรป การศึกษามัธยมต้นจบมาจากโรงเรียนสระบุรีวิทยา คนที่ ยี่สิบห้า ซันจัง สวิชญา ขจรรุ่งศิลป์ ฉายาลูกหมีน้อย คนนี้น่าจะเด็กสุดในทีมแล้วนะครับ มีเชื้อชาติไทย ญี่ปุ่น คุณแม่เป็นคนญี่ปุ่น คุณพ่อเป็นคนไทย แล้วคนนี้เนี่ยก็ยังมีชื่อญี่ปุ่นอีกด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองพยายามอ่านนะก่อน สันธิยา ฮานามิ ไม่รู้นะครับว่าอ่านถูกหรือเปล่า เกิดเมื่อวันเสาร์ที่ สิบสาม ธันวาคม พศสองห้าสี่หก พศสองห้าสี่หก ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบ เซนติเมตร หมู่เลือด เอ ภูมิลำเนากรุงเทพมหานคร สีที่ชอบคือสีชมพู ผลไม้ที่ชอบคือบ๊วย งานอดิเรกคือฟังเพลง ภาษาที่ใช้สื่อสารได้ก็คือภาษาไทยและภาษาญี่ปุ่น คนที่ ยี่สิบหก จิ๊บ สุชญา แสนโคต เกิดเมื่อวันพฤหัสที่ สี่ กรกฎาคม พศสองห้าสี่ห้า ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า เซนติเมตร หมู่เลือด เอ ภูมิลำเนาลพบุรี สีที่ชอบคือสีฟ้า ของที่ชอบคือชีส งานอดิเรกคือวาดภาพ ในด้านผลงานเนี่ย การแข่งขันทักษะวิชาชีพนักเรียนโรงเรียนเอกชนนอกระบบ เพลงสากลรุ่นอายุ สิบสองถึงสิบห้า ปี คนที่ ยี่สิบเจ็ด ก่อน วัฒูลสิริ ภูวปัญญาสิริ ฉายานะครับ ก่อนสายกิน เรื่องกินต้องมาก่อน น่าจะเป็นคนชอบกินนะครับคนนี้ เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม พศสองห้าสี่สอง ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบสาม เซนติเมตร หมู่เลือดโอ ภูมิลำเนากรุงเทพมหานคร สีที่ชอบคือสีขาว ของที่ชอบคือชีส งานอดิเรกคือกินขนม การศึกษาจบม.ปลายมาจากโรงเรียนสตรีวิทยาสอง คนที่ ยี่สิบแปด ไข่มุก วรัทยา ศรีสมเลิศ เกิดเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พศสองห้าสี่ศูนย์ ส่วนสูงนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เซนติเมตร หมู่เลือดโอ ภูมิลำเนากรุงเทพมหานคร สีที่ชอบสีเขียว ขนมที่ชอบไอศครีม งานอดิเรก ถัก knitting ภาษาที่สื่อสารได้ก็คือภาษาไทย ภาษาอังกฤษ การศึกษานะครับ จบป.ตรีมาจากคณะสถาปัตยกรรม และการออกแบบ สาขาวิชาออกแบบนิเทศศิลป์ หลักสูตรนานาชาติ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ของจริงนะครับคนนี้สุดยอด ไม่ธรรมดานะครับ การศึกษาเนี่ยม.ต้น ม.ปลายครับ จบมาจากโรงเรียนสารศาสตร์พิทยา แผนกสอนภาษาไทย อังกฤษ คนที่ ยี่สิบเก้า คิดแคท วัสมน วงพาณิชย์ เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง พฤศจิกายน พศสองห้าสี่สี่ ส่วนสูง หนึ่งร้อยห้าสิบหก เซนติเมตร หมู่เลือดโอ ภูมิลำเนากรุงเทพมหานคร สีที่ชอบคือสีดำ อาหารที่ชอบคือข้าวกะเพรา งานอดิเรกก็คือเล่นเกม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ ยี่สิบเก้า สมาชิกวง บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ถ้าข้อมูลตรงไหนเนี่ยตกหล่นเนี่ยต้องขออภัยด้วยนะครับผม ส่วนวาร์ปของแต่ละคนเนี่ยผมจะทิ้งไว้ใต้ลิงก์เลยนะ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe ถ้าถูกใจก็อย่ากด dislike กันล่ะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ